ความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับชุด6คูณ6ครับชุดนี้ครับผม6คูณ6สองข้างนะครับเป็นเบส10เบส6กลาง6ครับชุดนี้ครับผมออกงานเวทีได้เลยครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 90,000 บาทเท่านั้นครับผม 90,000 บาทครบเซ็ตครับผม ชุดนี้จะดังแรงหน่อยเลยไม่ได้ใช้ไมค์ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเสียงมันแตกครับ มาดูชุดนี้กันมีอะไรบ้างครับผม mix ครับ mix ถือว่าจัดเต็มไปหนึ่งตัวครับ8ไมค์เลยนะครับครับ mix 8ไมค์บลูทูธเอฟเฟกในตัวครับ เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบเช็คเช็ค นี่ครับมีเอฟเฟกในตัวหนึ่งตัวครับผม mix 8ไมค์เลยนะครับมี EQ ในตัว แล้วก็ปลั๊กไฟครับหนึ่งตัวครับใช้งานง่ายครับผมปลั๊กไฟเปิดเสียบปลั๊กเดียว เปิดเบรกเกอร์ตัวเดียวติดทั้งระบบครับผมแล้วก็ไมค์ลอยครับ2ไมค์หนึ่งตัวจะมี2ไมค์นะครับผมแล้วก็ cross 1ตัว3ทางเลยนะครับ แล้วก็ AB 800 ขับเสียงกลางฝั่งละ3ตู้ครับ AB 800 เก่งมาก AB 1,200 ครับขับ 18 นิ้วฝั่งละ3ตู้ครับผมชุดนี้ อ้าว <laughs> ชุดนี้ 90,000 บาทเท่านั้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้างในชุดนี้ ก็จะมีในตู้กลางเราแล้วก็มี network หนึ่งตัวนะครับมี network หนึ่งตัวตัว 120 บาทนะครับผม แล้วก็แหลมครับทอร์นาโดหนึ่งตัวครับผมนี่ต่อตัวตู้นะครับ จะมีตัวนี้ทั้งหมด6ตัวเลยนะครับครับชุดนี้6ตัวครับผม แล้วก็เสียงกลางครับก็เป็นโค้งปั๊มครับผม5ระหว่างบ้อมครับผมนี่ครับ จะได้ตัวนี้ทั้งหมด6ดอกเหมือนกันครับผม แล้วก็เบสครับเบสก็เป็น18นิ้วครับ1,000 บาทครับผมเป็นโค้งปั๊มเหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้บน6ดอกเหมือนกันครับผม ตู้ก็เสียงกลางเอกซาวครับผม ครับไม่อัด15 มิลตาภูเขาขอบเหล็กทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังครับผมนี่ครับขอบเหล็กทั้งหมดครับใช้งานทนทานแน่นอนข้างหลังก็เป็น Speakon ครับ Speakon นี่ครับ Speakon ไม่ว่าจะเป็นเบสเบสก็เป็น Speakon ครับนี่ Speakon เหมือนกันครับผม เบสเป็น Speakon เบสก็เป็นไม้ 20 มิลนะครับไม้ 20 มิลขอบเหล็กทุกมุมครับผม ขอบเหล็กทุกส่วนครับผมมุมซ้ายมุมขวาครับไม่อัดตาภูเขาเกรด A ครับผม ชุดนี้6คูณ6เบส6กลาง6ครับผมสองข้างครับใช้งานได้เลยครับตึมๆเลยนะครับเสื่องร้านไปก็ตั้งได้เลยครับมา ครับข้างหลังตู้ก็เราก็จะ mark ให้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น เสียงกลางครับนี่ครับ mid high ครับตัวนี้เป็นกลางสองทางครับใช้งานง่ายเสียบเส้นเดียวดังเลยครับ ก็เบสครับนี่ครับเบส สายยาวแล้วก็ mark ให้ครับผมย่านลูกค้าหลงครับผม ชุดนี้ก็จะมี cross ตัวเดียวนะครับเพราะว่า เราใช้ EQ จากบิ๊กแทนครับชุดนี้ครับผมตามงบลูกค้าครับ 90,000 บาทครับได้เยอะขนาดนี้ก็ สุดยอดครับผมเบส6กลาง6กันเลยทีเดียวครับผมมาฟังทดสอบเสียงกัน โอ้โฆษณายังไม่เรียวอยู่ครับ <laughs> นี่กับซาวดีพรชัยโอครับผม
ใจหังของไอ้บอกช้ำย้อนไอ้คำนั้นทำสลาย เมืองลมดับจนสูญหายเจ้ากับไอ้เลยบ่ได้คู่กัน
หูอยู่ว่าน้องบ่ดีเป็นโพที่ทำลายความฝัน เฮ็ดให้ฟ้าดินลงทันกีดกันความหักสอง เฮา
ไอ้ว่าคงเป็นบาปกรรมที่มันนำมาจำมาจอง แม่นว่าสิพัดพลากน้องแต่ใจอายก็หักคือเก่า
น้องบ่ลืมดอก
ครับโอ้ดูดันครับสะใจแน่นอนครับผม mix 8ไมค์1ตัวครับผมบลูทูธเอฟเฟกต์ในตัว เช็คเช็คนี่ครับครบเซ็ต ปลั๊กไฟครับไมค์ลอยคอส AB 800 AB 1200ครับผมพร้อม rack พร้อมอุปกรณ์สายทุกอย่างเลยนะครับผมครบชุดไปถึงเสียบไฟปุ๊บดังทันทีครับผมชุดนี้ 90,000 บาทครับผม สนใจติดต่อทางเฟซบริษัท Facebook เอกซาวเลยครับผม
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปครองไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ยผาแดงเอ้ยหักบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาทั้งเจ้าสักฟ้าแต่ต้องมาจากบัน
อ้ายผาแดงอ้ายอย่าได้โศกสันสิท่าพอกัน